สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เอามาให้ชมกันอีกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ เนื้อสีขาว ผงจินดามณี ชุบด้วยน้ำว่านขัตตามอน ด้านหน้า ฝังตะกรุดทองคำสาริกาคู่ จำนวน2 ดอก ส่วนด้านหลัง จะฝังเหรียญ นาคปรก หรือเหรียญที่ระลึกอายุครบ8 รอบ เป็นเนื้อนวะ ความคมชัด สวยสดงดงามมากนะครับ พุทธคุณ ที่หลวงปู่บรรจง ปลุกเสก ก็จะมีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม โชคลาภเงินทอง ค้าขาย กำไรดี พุทธคุณส่วนใหญ่ จะมีอยู่ในองค์พระของทุกองค์อยู่แล้วก็คือ พุทธคุณของผงพรายกุมารนะครับด้านเมตตาแคล้วคลาดโชคลาภ จะมีอยู่ทุกๆองค์ ในพระขุนแผนของหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ได้ ตั้งใจปลุกเสกไว้ให้ผู้ที่มาทำบุญ และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน พระของหลวงปู่จะทำไว้ แจก สำหรับผู้ที่มาทำบุญ และลูกศิษย์ลูกหา ส่วนที่มี ฝังแบบพิเศษพิเศษ ก็จะให้ ชุดที่จะเป็นคณะกรรมการพิเศษถึงมีความพิเศษ หรือ ลูกศิษย์ลูกหามีความต้องการที่จะฝัง อย่างโน้นฝังอย่างนี้ท่านก็ไม่ได้ขัดศรัทธา ก็จะนำมาฝังให้ตามความต้องการของเหล่าลูกศิษย์ และผู้ที่มาทำบุญ ซึ่งอิสริโก เป็นฉายาของหลวงปู่ ความหมายของอิสริโกก็คืออิสระทางความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นพระเครื่องพระขุนแผนของหลวงปู่จึงมีความหลากหลาย มีหน้าตามากมาย ที่ให้พบให้เห็นในสายอนุรักษ์นะครับ ส่วนสายห้างไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าสายห้างเขาจะบีบพิมพ์นะครับ จะเล่นกันเฉพาะในกลุ่มที่เป็นการปั่นราคากันขึ้นมา โดยของสายห้าง พระไม่ได้มีการที่หลวงปู่ได้ปลุกเสกจริงนะครับ พระของหลวงปู่สายอนุรักษ์นี่พระที่หลวงปู่ได้ปลุกเสกไว้จริงนะครับ และมีพยานหลักฐานเป็นเอกสารมากมาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และที่เสียชีวิตไปแล้ว คนบ้านค่ายรู้ดีนะครับ ใครที่เล่นหาของสายอนุรักษ์จะไม่มีความผิดหวังแต่อย่างใดนะครับ อนาคต พระของหลวงปู่จะโด่งดังไปไกลต่างแดน หลายๆประเทศ เพราะเขาได้นำไปใช้แล้วได้เกิดพุทธคุณมากมายนะครับ กระผมยังมีพระอีกมากมายที่จะเอามาให้ชมกันนะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ